เป็นฉลามเพราะว่าเป็นใครเป็นใครเป็นใครเป็น
ขอไม่เป็นแล้วกัน ขอไม่เป็น
อ๋ออีตาบูมแบน
พิกตาบูมแบน
เออ
ตอนเรือเรามาจะ
ใคร จะโฮสเรือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
กดกระหน่ำไปเลย
เราโหแล้ว
เฮ้ยเรือมันเก่าไป
เรือลูฟี่อะเนี่ย เรือลูฟี่
แป๊บนึง
ไม่เอาเอาเรือลูฟี่
ไม่เอาเรือเยอะ
ยอดยอด
เอาเรือเป็ด
เป็ด
เออเรือเป็ด
ไอพีมเข้ามา
เฟรมเออเรือเป็ด
ไม่เอาเอาเรือลูฟี่
ไม่
ได้ได้เอาไปเรือลูฟี่
โอ้โหไอ้กระมันช้า ไม่เอา
ลูฟี่
โอ้โห
เอ้ยจม น้ำเดี๋ยวผมไป
เฮ้ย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  มันนั่ง
นำทุกคนเอง ก่อน
เรา
คาดเข็มขัดนิรภัยให้แน่น
ต้องตกแล้วนะกัปตันตกเรือ
ไอ้เฟรมขึ้นมาเฟรมปะ
โอ้ครับคาดเข็มขัดนิรภัยให้แน่นแล้วก็ไป
คาดยังไงวะเราไม่มีที่นั่งอ่ะเอ้ย
เฮ้ยเรืออะไรวะน่ะไม่อยู่แล้วไม่อยู่เรือคันนู้นอ่ะ
เอา
เขาไม่รับเขาไม่รับหรอก
เฟรมมาเฟรมเฮ้ย ยิงทำไมวะ
คาดเข็มขัดให้แน่นอย่ากระโดดครับเข็มขัดให้แน่น
คาดเข็มขัดยังไงวะ
ได้ไปแล้วของเราเล่น
เฮ้ยเรากระโดดดิเอ้ยอย่าเฟรมดิกระโดดดิวื้
เฮ้ยเฮ้ยอยู่กรงฉลาม
ออุ้ยเกือบเลย วิ่ง กระโดดดิอุ้ยกระโดด
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวกัน
เฮ้ยเฮ้ย
รอ
เดี๋ยวกันเดี๋ยว
ไปเรือมันเล่นเร็วจังวะ
มันรับเราก่อน
เรือสามารถถอยหลังได้
ไม่น่ากระโดดเล่นเลย
แป๊บนึง แป๊บนึง
เออไป
ขอเพิ่ม
คาดเข็มขัดละไปหลิวไปเรือทำไมเฟรมระวังตกด้วย เรือไม่ดี
เฮ้ย
สมดุล
เฮ้ย ไอ้กระดำมึง
ไม่อย่าเลี้ยว
ดิฟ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 เรือ
ขับเรือดิ
ขาสั้นครับ
ดิฟ เรือดิฟเงี้ย
go let's go
เฮ้ยทำไมขามันสั่น
เอาเอ้ย
เอาเฮ้ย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 
ฉลามอยู่ตรง
ไป ไอ้เฟรม
ไอ้เฟรมตก
เฮฟวี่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 
ไอ้ ไอ้
เฮฟ
คือรู้ฉลาม
เรือเรือเรือ
วี่เฮฟวี่
มาแล้ว
หนีหนี
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงมันยิงมัน
ยิงมันยิงมันเราต้องยิงเลี่ยน
ฉลามอยู่ไหนอะ
ปิ้วปิ้ว
เฮ้ย เฮ้ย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 
เอามากันทำไม
ไม่ฉลาดตรงนั้นเฮ้ยเฮ้ยแล้วกันแล้วกัน แล้วฉลาดตรงนั้นแหละ
อุ้ยเรือมันเอียงเรือมันเอียงมาอุ้ยฉลามฉลามยิง ยิงยิงยิง
ยิงมันยิงมัน
เดินเต็มกำลังเต็มกำลัง
ยิงยิง ยิงยิงยิง
เดินเต็มกำลัง
พลทหารพลทหาร
ยิงโดนโดนโดน
พลทหาร
เดินหน้าเต็มกำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
หยุดทำไมเราเว้ย
เฮ้ยฉลามมันหาเราไอ้กระด้ำเร็วเร็วเร็วหนีหนีหนี
เต็มกำลัง
จอยหลังทำไม
พลทหารเต็มกำลังเอ้ย
มันจะยิงอะไรไหมมึงยิงเลยยิงน้ำเหรอ
เฮ้ยทำไมเรือ
ด้ำมาแล้วไอ้ฉลามอ่ะ
ทำไมเรือเรากับเนี่ยเรือเราสามคนกับอีกสองคนเนี่ยทำไมเรือลูฟี่กับ
อุ้ยไปรับผู้ประสบภัยก่อนอยู่ตรงนั้น
ไม่มีใครตายทุกคนเฮ้ยยิงมันก่อนยิงมันก่อนยิงมัน
ยิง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  ไอ้ฟิล์ม อุ้ยฉลามเกยตื้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โชว์กายกรรม
อุ้ยฉลามอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น อุ้ยมันเข้าไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้เราเห็นเงามันอยู่เลย
อุ้ย
ฉลามหายอ่ะ
นี่กายกรรมโอ้ย
อ๋อ อุ้ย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 ฉลามฉลามมันจะกัด
แฮปปี้เ
ไอ้เหี้ยฉลามมันมา
นี่ นี่นี่ พี่โชว์กายกรรมมันไง
ตายนี่
โอ้ย ฉลามโชว์กายกรรมโคตรเฟี้ยว
เฮ้ยนะฉลามโชว์กายกรรมโอ้โห
เอ้ยยิงฟรียิงฟรี
ฉลามมันเล่นโยคะ
ยิงฟรี ไม่ใช่ไหนวะ
เฮ้ยมันอยู่ใต้ทะเลว่ะ
เนี่ย เฮ้ยเป็นไงโชว์กายกรรมโคตรเฟี้ยวเลยโอ้โห เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ยฉลามเฟ
ปืนวะ
มตายเหรอเฟมตายไหม
เฮ้ยเลือดเหลือนิดเดียวเลือดเหลือ
ไม่อยากได้ปืนเอเคฉลามอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ย อย่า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 ยิงยิงมันจะตายแล้วเลย
ปืน
สามวิสามวิสามวิ
โอ้ไม่ทันว่ะ โอ้มันจะตายอยู่แล้ว
เอาเรืออะไรต่อครับ
แล้วคนนี้มันเรืออะไรเนี่ย
อุ้ย ปลาฉลามสองตัวว่ะ
โอ้ชาร์ก มาเดี๋ยวเจอ RPG ของผม
เฮ้ยมึงนั่งทำไมเนี่ย หล่อหัวหล่อ อุ้ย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 มีเป็ดด้วย
เฮ้ยเอ้ย
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์เป็นใครเป็นครับ
ใครอีกครับใครเป็นอีก
เฮ้ยจอร์ดี้เอนิโยโปย่า
ใครวะ วิธีการเลย
ไอ้ไก่
เฮ้ยเราเป็นคนขับรถ
นั่ง
เอ้ยไม่เอาออกไปออกไปออกไป
เลย ไม่เฟรมเราขับเก่งเฟรมเราฝึกขับมาแล้ว
เอาไปให้เฟรมขับไปให้เฟรมขับ
ดูดีฟตื่นดื้อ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 เอาใครจะเรา บัง
มึงให้เฟรมขับเว้ยมันจะได้มัน
ไม่เราขับดูเดี๋ยวเราดีฟไปดูเลย นี่
ไม่
เดชาวูอยู่
ไอ้เฟรมขับโอ้ยฉลามหันข้าง
<laughs> ไหนวะฉลามไม่เห็นมีเลย
กำลังเสริมโอ้
อุ้ยเดี๋ยวฉลาม
กายกรรม
เดี๋ยว
สองตัวเฮ้ยสองตัว กี่ตัวนั่น
เอ๊ะดูโอ้มันเอ้ยทำไมสถานนั้นแปลกๆวะดูเลยมันมุดขึ้นแล้วก็มุด
เฮ้ยเราต้องไปหาใกล้ๆเว้ยมัน Full HD
โอ้ยิงอ่ะกูหันเล่นตำนานไหนเฟรม อะไรเนี่ยมึงคนขับมึงทำอะไร คนขับ